Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี สีเทาดำสวยๆ สีพิเศษอีกหนึ่งคันนะคะ ใครกำลังตามหาสีนี้อยู่ห้ามพลาดเลย ปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อน เจ็ดพัน บาทเท่านั้น โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมโรงงาน ฟังก์ชัน ออปชันมาเต็มยางปี สองพันยี่สิบสาม กระจกเดิมโรงงานรอบคันนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาอัลติสมือสองไว้ใช้งาน หรือไม่รู้ว่าจะซื้อเป็นรถรุ่นอะไรไว้ใช้งาน ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ บอกเลยคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน สีพิเศษสีสวยแบบนี้ ห้ามพลาดไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis มือสองนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับนุชที่สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมินบุรีนะวันนี้มีอัปเดตรถ Altis เข้าใหม่สวยๆนะคะ กับสีพิเศษ สีหายากอีกหนึ่งคันเลยกับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ สีเทาดำสวยๆ ไม่ใช้งานคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ รถหน่วยงานปลดระวางค่ะ สีสวยมากนะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้าท่านใดกำลังตามหาอยู่นะคะ บอกเลยคันนี้เป็นรถหลุดจองใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยเข้ามามีติดกันมีการติดจองแล้วก็หลุดจองมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สีนี้ใครๆก็หากันเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลย เดี๋ยวหนูจะพารับชม ในส่วนของรายละเอียดรอบคันคันนี้นะคะ ว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนบ้างสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นพร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า บาทค่ะ สภาพสวยนะมาพร้อมด้านหน้าตัวรถกระจังด้านหน้าโครเมียมสองชั้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กันชนไม่มีริ้วรอยกันชนหนักมาค่ะ โคมไฟใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์ ฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยสะกิดหินนะคะ สภาพสวยนะโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมสีเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้ดอกยางปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ ดอกยางเพิ่งเปลี่ยนมาให้สดๆร้อนๆเลยมาเป็นแม็ทเดิมโรงงานนะสภาพไม่มีช้ำเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางข้อดีของเขาคือตรวจเข้าเช็คศูนย์นะคะ ทุกระยะอยู่แล้วนะคะ รับประกันโครงสร้างมาให้แล้ว ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ เป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถได้ part เดิมโตโยต้าเลยนะคะ กระจกเดิมโรงงานรอบคันสันเหลี่ยมคมๆ สีเดิมสวยๆแบบนี้นะคะ การันตีมาให้แล้วสีเดิมโรงงานไม่มีการเปลี่ยนประตูมาสีเรียบเนียนเสมอกันเลยนะคะ กระจกรอบคันได้เป็นกระจกเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ จากโตโยต้านะมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสำหรับภายในตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นโทนสีเบจค่ะ เบาะหนังสีเบจสภาพไม่มีช้ำ สวยๆ สมบูรณ์เดิมโรงงานเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอเดิมโรงงานระบบแอร์ปรับมือนะคะ เกียร์ออโต้สวยๆ คอนโซลด้านหน้าอยู่สภาพไม่มีช้ำแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวย สำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างหัวน็อตเดิมโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะ สติกเกอร์ต่างๆ มีให้เห็นนะคะ แผงประตูเดิมโรงงาน หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมสวยๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวเสา บี ค่ะคันนี้เสา บี เดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะสภาพสมบูรณ์นะคะ แผ่นเพจเดิมโรงงานมีให้เห็นวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถ สามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะคะ หัวน็อตสวยๆ สติกเกอร์ต่างๆเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังตัวรถค่ะดีไซน์ออกมาได้กว้างขวางมากนะคะ นั่งสะดวกสบายแน่นอนค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะสภาพไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะนิ่มๆ แน่นๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมที่ชาร์จแบตด้านหลัง สอง จุด แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างเมคอาร์คหัวน็อตเดิมนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีการช้ำเลยนะคะ แผงประตูเดิมโรงงาน หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมสวยๆ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลยนะคะ กระจกเดิมโรงงานรอบคันนะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหลังค่ะคันนี้ได้ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมตัวกันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสีโครเมียมชัดๆแบบนี้สมบูรณ์เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตาสัญลักษณ์ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้สวยๆเช่นเดียวกันนะใครสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง รับรองได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับ Altis มือสองของเรามีให้เลือกมากกว่า สี่สิบ คันเลย แต่ว่าสีพิเศษคันนี้มีเพียง หนึ่ง คันเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ยังไม่ติดจองนะภายในตัวรถกว้างๆเบาะหนังสภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำเลยสวยๆนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูหัวน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะ สภาพหัวน็อตสมบูรณ์สวยๆ แผงประตูเดิมสภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมๆ กระจกมองข้างได้เป็นกระจกเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ภายในตัวรถฟังก์ชันมาเต็มค่ะ พวงมาลัยอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ เป็นแบบพุชสตาร์ทมาให้แล้ว เดี๋ยวนุชพาชมกัน ก่อนอื่นนะคะ พามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวเสา บี ทั้งสองฝั่งก่อน หัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่เดิมครบเลย หัวน็อตแต่ละจุดไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะ เดี๋ยวนุชพารับชมกันนะคะ อ่า สตาร์ทเครื่องขึ้นมาค่ะลูกค้าคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไมล์เดิมโรงงาน เรือนไมล์สีฟ้าโชว์เดิมโรงงานสวยๆแบบนี้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลค่ะ สภาพเรือนไมล์คือยังอยู่สภาพสมบูรณ์เลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีถลอกเลยนะคะ ลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงานระบบแอร์ปรับมือเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีช้ำคอนโซลด้านหน้าตัวรถอยู่สภาพสวยเลยนะคะ แล้วก็ที่บังแดดนะถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยค่ะลูกค้าคันนี้ทั้งสองอันเลย นี่นะคะ ถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะนะคะ เพราะฉะนั้นการันตีมาให้แล้ว คันนี้สวยมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ สามารถตรวจสอบได้เลยนะ สภาพกริบๆแบบนี้ เป็นแบบ push start มีกุญแจสำรองมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนุชพาไปดูในส่วนของรายละเอียดด้านหลังตัวรถกันนิดนึงนะสำหรับคันนี้ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ว่าจะเก็บข้าวของได้เยอะไหมมาดูกัน ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างก่อนนะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะไม่มีการชนท้ายมานะ รอยซิลิโคนเห็นได้ชัดสวยๆเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆกระเป๋าเดินทางเก็บได้จุกๆ สี่ห้า ใบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือ มีมาให้รอยซิลิโคนเมคอาร์คต่างๆ อยู่สภาพครบแบบนี้เลยนะคะอ่ะใครสนใจคันนี้ค่ะ สอบถามมาได้นะคะ ตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะ คันนี้จัดยอดได้เต็มค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้น ผ่อนสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลย ผ่อนสบายๆ เดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตลอดอายุสัญญาเลย สีพิเศษ สีเทาดำสวยๆ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นค่ะ ไฟหน้าใสสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะนี่สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวห้องเครื่องกันบ้างคันนี้ ว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงาน Duo วี ที ไอ เดิมแท้สี่สูบฝาครอบเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์ โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดรอย คิว ซี เดิมโรงงาน ยังอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนเลยนะคะ คานหน้าเดิมนะคะ ไม่มีการชนมามาแน่นอนนะคะ สภาพเดิมคานหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ นี่หัวน็อตแต่ละจุดครบเลยนะคะ คันนี้ไม่มีประวัติมาแน่นอนนะคะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน สติกเกอร์ต่างๆมีมาให้แบบนี้นะคะ รอยเมคอาร์คกลมๆอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด สีเทาดำสวยๆนะคะ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะคะ สามารถตรวจสอบที่มาของรถคันนี้ได้ชัดเจนเลยสำหรับใครสนใจคันนี้ขอรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปออกคนเดียวจบ ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อน เจ็ดพัน บาท สนใจโทรมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ Altis มือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ